มาแล้ว
เจอกันแล้ว
กดไลค์ก่อนกดไลค์ก่อนกดเปิดไลค์ก่อน
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดไลน์แล้ว โอ้โห500เอง
Easy
หัว 500
easy พี่
โอ้แต่บว damage หนึ่ง
เหลือเป็นที่แข็ง
ก็แสดงว่าลุงต้องพยายามเน้นใช้เพิ่ม speed ให้พวกเราถูกปะ
ถูกต้อง
กด อืม
ผมต้องใช้โฟกัส
ทำไมลุงยังไม่เอา Black Lotus มาให้ผมขายวะ Dead Lotus มาให้ขายวะ เก็บไว้ทำไม
ลืม ผม speed นะ
อืมอืม
ว้าว
สวย
ขาดไปหนึ่ง แทงธรรมดา89%
โอ้ยแทงจริงช่วยกันตีไปคนละทีสองทีผมว่าก็ชนะแล้ววะ
อู้ดอท
อืม โบนัส
อุ้ยวอเตอร์เมดหนึ่ง
โอ้เพิ่มเกาะ
ทำอะไรเนี่ย
ดาเมจอัพ
เพิ่มเกาะ
อีซี่
ผมยิงเจาะเกาะอยู่แล้วอะ
เออ หรือใช้ไข่มุก
อยากล้างอะเออผมใช้ได้ไหม ขอใช้แล้วกันนะขออนุมัติคำสั่งใช้งานไข่มุก
เออ
อืมอืมอืม
มีสามารถจะใช้ไปเถอะ
อ่ะ
อู้ ดวงแย่มาก
พลาด แทงจกอ79เอนคอเลต
เอ็กคอเลด้วย สวย
ต้องหาดาบที่มันแทงแรงกว่านี้
โอ้
ก็ใช้โฟกัสเร่ง speed แล้ว
อิมมูน จับ
เดี๋ยวมันก็ slow มันไม่ก็ interrupt มัน
โบเล่น
interrupt มันก็ได้ interrupt ตัวกลางอ่ะ ดูดีๆ interrupt ตัวกลางมันก็ตกอะนะ นะ
อ๋อ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ดวงซวยสุด
แย่มากสามครั้งไม่ติดอะไร
ๆสับสน
หาย
ลุงกันไม่เหรอ ตอบไม่กัน
ตัวคอนฟิว
เบื่อมากเลย confuse เนี่ย
ก็ต้อง reload
มันแบบคอนฟิวมันตีเล่นไม่พอมันชอบใช้ของเล่นเนี่ยเป็นอะไรที่บัดซบ
ใช
สุด่ๆ ฟิว
ทำอะไร
ทำ
ฮาแน็ก
แน็กเฮ้ย
ใช้พันเนี่ย
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หายเลย
โอ้
ฮาแน็กมาล้าง confuse ด้วยเหรอวะ
เพิ่งรู้เหมือนกัน
มันล้าง status ผิดปกติทั้งหมดอะแต่ไม่ล้าง curse
โอ้เร่ง speed มาแล้ว
แทงมัน
แจ๊ะเบาจัง อยากได้ที่แทงแทงไงก็ได้แรงกว่านี้ มีดนั้นก็ยังไม่ได้ให้ผมเลยนะ
โอ้จะตายแล้ว
แอะ
โวดาเมจ
เออก็หล่นไปอีก
แก๊ก
บริแพรคิด แล้วก็โหลด
ไป
โอ้ยังว่าวอีก อ้าวแต่ลุงพี่ชานติด stun อ้าวกันเวทเพิ่ม
อืม เหมือนกันผ้ม
โอ แทงกลาง
นั่นนะ เชียร์ปิดไม่ได้ อ่ะ
สวย
คลีเหรอ
ตายแล้ว
คลี
เนี่ยจบ
โอ้ achievement ด้วยว่ะสุดยอด เยี่ยมเยี่ยมโอ้พาส
อย่างงี้ลุงไม่มีเงินไม่มีเงินแล้วนี่
แชร์ ใช่ไม่มีแล้ว
ไป เก็บไปไม่มีเงินอยู่ที่ลุง
เออว่ะ โอ้ 8 เล่ม
โอ้ได้ 8 เล่ม
โอ้ยเพร์ลนี่ไอ้คืนโอ้รู้ถูกพี่แบงค์
โอ้โห เนี่ย เอามาทำบ้าแล้ววะแต่ก็ดูดีนะ
เอาไปเป็นแบงค์ไง
เฮ้ยเหลือที่
จริงๆดูดีนะเนี่ย
20%
เออดีนะเนี่ยเอาจริงๆ
แค้นด้วย
แล้วของดูดิแล้วมันกดง่ายได้แค่3เองอะดูดิ
เออว่ะ
โอ้ target party รัดด้วยผมกลายเป็นสาย buff เลยแล้วลุงเปลี่ยนเปล่า
อีสัตว์
ไอ้เหี้ย target party รัด target party attack up ไอ้เหี้ย target party evade up ด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยก็ดี
เออแล้วนี่ มี support range ด้วย โคตรโกง
เอาอะ
ไหนลองดิ
มากเลย
เฮ้ยอันนี้ก็ดีอันนี้หัวผม
แต่ว่าพี่แบงค์
โอ้งั้นไม่เปลี่ยนแล้วแต่ว่าเปลี่ยนใช้หัวนี้ไม่ได้นี่หว่าเออว่ะโอ้โหเศร้าเลย
ใช่
นี่ผมต้องการเป็นสาย talent เหรอเนี่ยเปลี่ยนไอ้เหี้ยเสื้อ talent ขายทิ้งไปหมดแล้ว
จำ ใช่
เฮ้ยแต่มีของขายอยู่ตามเมืองจำได้ว่ามีของขายอยู่ตามเมืองอยู่
จำได้ไหม เชี่ยก็เพิ่งขายชุดไป
ไปเดินหาธรรมดาปะ
เดี๋ยวนะ
ให้มันจบๆไป ผมเริ่มเบื่อแบบนี้แล้ว
มันไม่มีอะไรแล้วจริงอ่ะ
มันง่ายกัน
พิชิตทุกอย่างแล้ว มันแค่รออีเวนต์แค่นั้นเอง ปุงปุงแปะปุงปุง มีอะไรเปล่าวะ
เลเวลวอฟมีอะไรไหมอันนี้
กำลังดู ไอ้ที่วิวดิสแทนมันหายากเลย
เนี่ยดี มโค้ดมาไปซื้อดีมโค้ดมาผมหน่อยเผื่อจะเปลี่ยน ดีมโค้ดเนี่ย
วะ
ดีมโค้ดอยู่ที่เดวิลวอฟเนี่ย
ในตัวผมมีอะไรที่แบงค์เอาไปใช้ได้ปะเพราะหลายอย่างยังไม่ได้ขาย
อ๋อเหรอเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
โยนขายแล้วเงี้ยเลย ปุงปุงแปะปุงปุง ไพเรตโคบก็ไม่มีอะไร ตอนนี้เช้าแล้วตลาดก็ปิด
อ๋อนี่ไงพี่ชานมีนี่ไงไฟล์ distance อยู่ในตัวมันพี่ชานไม่ใช้อ่ะ
ไหนวะ
Brass Compass เนี่ย Compass เนี่ย Brass Compass เนี่ยมีอยู่แล้วตั้งนานด้วยไม่เห็นใช้เลย
เอาเหรอ อีสานไม่ได้ดู Blast Compass Blast Compass Blast Compass เออว่ะ
เออนี่ไงมีไจโยป้าเฮมแต่ว่านั่นแหละไม่ได้ใช้
อืม
เฮมทุกอย่างใช้ไม่ได้เฟอร์ไม่มีอะไรสักอย่างที่เพิ่ม talent เลยในตัวพี่อะ
เดี๋ยวมีดที่ซื้อมานั่นให้ผมก่อน
อยู่ที่ลุงเนี่ย ก็อยู่ที่ผมเหรอ
มีดอะไร
ผมมีอะไรเหมือนกันด้วยเหรอ ใครซื้อไฟล์ส่งให้แล้วนี่ ส่งไปแล้วป่ะ
ส่งมาแล้วเหรอ
เออผมว่าผมส่งทันทีที่ผมซื้อนะ
เอาส่งมาแล้วโอเค ไหนลอง ประเด็นคือ อยากแทงแรงกว่านี้ เออ
เดี๋ยวขอพาแลกอันนึง
เดวิลวอฟ
ขอพาแลกหน่อย
อ่า Devil Wolf เจออะไรอีกเนี่ย
ตกปลา
fail สุด
ก็ไม่เสียอะไร
ๆมันเสียสิ่งที่จะได้
มันไม่เคยได้
ซื้ออะไรนะเดี๋ยววอร์ม
ดีมดีมดีมาทุกอย่างอะที่มันเพิ่ม
จะซื้ออะไร
talent อะเผื่อหนุกๆอะอยากเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเล่นไม่มีแล้ว
เงินห้ามขายนะ
ไม่ขายละไม่ขายละ เก็บไว้เก็บ
ห้ามขายนะเลยแบบไอเชี่ยลกว่ารำคาญขายทิ้งหมด
ลงมา เฮ้ย เงินมันเหลือแล้ว ซื้อเล่นซื้อขายไปเรื่อย <laughs> โคตรฟุ่มเฟือย
ซื้อซื้อซื้อขายขายจะสูง
ซื้อขายขาย ต้องอ้อมไปทางไหนวะเนี่ยลองไปทาง
มี มีไฟซอสที่พี่ชาเอาไหม
ไหนไหนไหน
เราเคยใช้แล้ว
ไฟซอสมาเก็ต ไฟซอสเออว่ะมือเดียว มีปะในตัวผมมีปะเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึง
ตรงนี้มี vision scroll
ในตัวผมมีไฟซอสอยู่แล้ว
ตรงนี้มีกัปตัน
โอเค
hat ตรงนี้มีกัปตัน hat fire distance +1
ไม่เอาแฮทแฮทไม่เอาแล้ว
ไม่มันระหว่างเดินทาง
ตรงไหนตรงไหน
ที่ไอเนี่ยไอ Castle of Walker เนี่ย
ตรงไหนว่า
ข้างบนใกล้ๆบอสอ่ะ
เดี๋ยวไปนู่นแล้วกัน ไปเลยนะ
นะ ก็ไปใกล้ๆบอสก็ได้
ใส่ไฟดิสแทนอยู่
โอเคผม ให้ดีมาแฮทกับเอ เฮ้ยดีแฮทไม่ต้องนี่ให้เอาเสื้ออย่างเดียวแล้วกัน
ติดมาก็ได้ติดมาดีม hat ดีมบูทเนี่ย มีดีมบูทไหมตรงเนี้ย
มีบูทมี
ดีมบูทมีอยู่ที่ไอโยนินเบิร์กเนี่ย
ไม่มี
ไปเดินทางเลยลุง เดินทางเลย
อืม
ก็คือเราจะเร่งเราจะผัดกันเร่ง speed เพื่อให้พี่ชาญขึ้นเป็นที่หนึ่งตลอดเวลาอย่างเงี้ยหรอ
หมายความว่าไง
ก็คือเราจะจ่ายทุกอย่างเพิ่ม
คือจริงๆ ทั้งลุง อ๋อไม่
แบบว่าแบบพี่ลุง
ไม่มี
interrupt ผมเร่ง speed ลุง interrupt ผมเร่ง speed ลุง interrupt ผมเร่ง speed เลยพี่ชายก็แทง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 อย่างเดียวเนี่ย
เฮียไม่ได้ออกมายังไงวะอย่างนั้น บ้าไปแล้ว
โอเค
ขี้เกียจโยนเงินบ่อย
ไปไปไป
อืม เราไม่ได้จะแวะเมืองข้างบนใช่ไหม